โอเครถมาครับรถเร็วเลขที่109สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปเชียงใหม่ครับ วันนี้ตื่นสายนะครับ <laughs> ลืมถ่ายขบวน211นะครับมาลืม ดูในหัวจากมือไม่ได้มืออะไรเพิ่งตื่นนะครับโอ้ย นี่ว่าครับนี่ว่าเหลือแค่ขบวน109แค่คันเดียวครับ
ง่วงนอนเลยว่ะ คู่หลักก็เลยมาเที่ยวเร็วที่หนึ่ง
อ๋อวันไหนพี่ไม่ได้เมื่ออะไร
ดึกก็อยู่คนเดียวนะ ติดเบอร์มา
นายมีมือไม่ได้เมื่ออะไรพี่ครับไม่ใช่ GK ครับพี่มือไม่ได้เมื่ออะไร4505
ที่นี่สายบางมูลนากที่นี่สายบางมูลนากผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสายบางมูลนากโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำออกจากขบวนรถด้วยครับ
อืม เพิ่งกลับมากรุงเทพประมาณนั้น จ้า
ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1รถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่109รับส่งผู้โดยสารสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสายเชียงใหม่ มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วขึ้นจากสถานที่นั่งขบวนรถเรียบร้อยแล้วครับ ขบวนรถเที่ยวนี้มหาบางมูลนากกำลังจะส่งผู้โดยสารที่สถานี
สีอยู่นั่นนะ
ฮะ
สีคุณนะ
สะพานหิน
สีนเรศอะอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อนู่นเหรอ
พิจิตร
เรียกมาสิ
บางกระทุ่ม
อืม
นั่งอยู่
พิษณุโลกสถานีไปครับ
ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
นเรศนเรศ
นาเดชน์เหรอ
นเรศมาตี
อ๋ออ๋อนาเดชน์มันดี
เออ
อ๋อ <laughs>
นี่เราไปไหนมาไม่เห็นไล่วันแล้วอ่ะ
ไอไป กรุงเทพมา
อ๋อไปเที่ยวอ่ะ
จ้าแล้วได้กลับขบวนกองหนึ่ง
ออกกลับตองหนึ่งมาก็ไม่เห็นมา
รถเร็ว
ถ่ายรูปเลย
อ๋อเหรอ
ไปเที่ยวสองสามเที่ยวนะ
อืมไปกรุงเทพมาเพิ่งกลับ
อ๋อครับ
อืม วันนี้คนเยอะนะครับมา109เยอะทุกวันครับ